ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ตามชื่อคลิปเลยมาหัดถอยรถพ่วงกันจ้า ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดหัวใจให้ด้วยนะจ๊ะ ค่ะสำหรับมือใหม่เนาะไม่ต้องอายนะคะ ก็นี่นะคะ สภาพแบบนี้คือเดินหน้าสุดแล้ว แล้วก็คือ มันไม่สามารถยืดไปให้ล็อกมันลงล็อกแล้วก็ถอยตามปกติได้ใช่ไหมคะ มาดูกันวิธีการจะทำยังไง วิธีการแก้ปัญหานะคะ คือแม่กับลูกมันไม่ตรงกัน ล็อกมันไม่ลงล็อกใช่ไหมคะ เราก็กดล็อกลงไปปึ้งอะล็อกไม่ลงล็อกอย่างนี้คือถอยปกติเหมือนถอยเทรลเลอร์หักซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายไม่ได้แน่นอนนะคะ ถอยแบบเทรลเลอร์ไม่ได้แน่นอน มาดูกันวิธีการทำให้ล็อกลงก็คือ ถ้าอยู่ในสภาพนั้นนะคะ คือเราต้องหมุนตรงข้ามกัน จากหางมันโผล่ข้างขวาใช่ไหม เราก็ต้องหมุนพวงมาลัยกลับมาข้างซ้าย หมุนกลับมาจนกว่าล็อกจะลงนะคะ หมุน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 มาเรื่อยๆอ่ะ ก็คือถ้าเกิดเราไม่แน่ใจใช่ไหม ไม่ต้องอาย เดินลงไปดูได้นะคะ อันนี้คือลักษณะที่แบบว่าเรายืดไปข้างหน้าไม่ได้นะ ถ้ายืดไปได้เราก็ยืดไป แต่ว่าถ้าเกิดมีถอยได้อีก เราก็ถอยนะคะ ถอยแล้วก็หมุนพวงมาลัยไปทางซ้ายเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวล็อกมันก็ลงเองเนาะ หมุนซ้ายไปเรื่อยๆ ค่อยๆเลี้ยงไปนะคะ เลี้ยงกลับไป เลี้ยงไปทางซ้าย เดี๋ยวล็อกมันก็ลงเป๊ะเองค่ะ พอได้ยินเสียงล็อกลงแล้วเราก็ถอยปกติเลย หางโผล่ทางไหนเราก็หมุนพวงมาลัยไปทางนั้นนะคะ อันนี้คือสเต็ปการถอยของพี่นะคะ